ชีสที่เราทำจากนมของแสงจันทร์ฟาร์ม นี่ ว้าว มีความยืดเนาะ โห สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ทุกคนวันนี้มาเจอกับน้องทูกับป้านิดนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปรีดนมใช่ไหมลูก เดี๋ยวเราจะไปรีดนมนะคะ แล้วจะเอาน้ำนมดิบมาทำชีสโอเคไหมคะ โอเค งั้นเราไปกันเลยเนาะไปเลย ตอนนี้นะคะเราจะรีดนมวัวนะคะ เราค่อยๆดึง อย่างนี้นะคะ น้ำนมเขาก็จะออกมา นี่ โอ้น้องทูดูสิ นมเยอะแยะเลยอย่าเตะนะ อย่าเตะนะ อย่าเตะนะลูก อย่าเตะนะ ข้างนี้บ้าง ข้างนี้ไม่ค่อยมี เดี๋ยวเอาเต้านี้นะคะ เราก็เปลี่ยนเต้าไปเรื่อยๆ นี่น้องทูครับดูสิลูก เราได้น้ำนมแล้ว เดี๋ยวเราจะรีดให้พอนะคะ วันนี้เราจะใช้น้ำนมทั้งหมด 2 ลิตร เพื่อทำ มอสซาเรลล่าชีสนะคะ พอแล้วใกล้พอหรือยังคะ นี่ ได้น้ำนมแล้ว เดี๋ยวเราเอาไปทำชีสกัน โอเคไหม โอเคไหมคะอยู่ไหนนะ <laughs> ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปทำชีสกันนะคะ เมื่อเราได้น้ำนมดิบมาแล้วที่เราไปรีดมาสดๆร้อนๆเลยเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็จะมานำน้ำนมนั้นมากรองก่อน น้ำนมที่เราใช้วันนี้คือน้ำนม 2 ลิตรนะคะ นมดิบนะ เราเอามากรองสิ่งสกปรกออกก่อนนะคะ เมื่อเรากรองเสร็จนะ เราก็จะเปิดไฟ วันนี้เราจะใช้ไฟปานกลางนะคะ ในการต้มน้ำนมนะ เราจะต้มน้ำนม ให้สังเกตนะคะ เราจะต้มไปจนน้ำนมเนี่ย เริ่มร้อนแต่ไม่ถึงขั้นเดือดนะคะ พอร้อนก็พอ โดยเราจะใช้นิ้วเนี่ยทดสอบดูนะ เอาแบบร้อนพอทนได้นะคะ ไม่ถึงกับเดือดเนาะ ตอนนี้ก็คือเราต้มน้ำนมเราไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เดี๋ยว พอถึง เริ่มร้อนเราจะทดสอบดูนะอันนี้คือเราใช้มือจุ่มดูก็ได้นะคะอันนี้ยังไม่ร้อนดีเท่าไหร่เนาะ เราจะสังเกต
เนี่ย
ด้านข้างๆนะคะ เมื่อนมเราเริ่มร้อนนะมันก็จะมี ปุดๆขึ้นมานิดนึงนะคะเราก็ใช้นิ้วเราทดสอบเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะคะ ต้มไปจนกว่าเขาจะเริ่มร้อนนะ บอกก่อนเลยว่าน้ำนมที่เราใช้ในวันนี้นะคะก็เป็นน้ำนมจากฟาร์มของเราเองนะคะจากบ้านไร่แสงจันทร์ฟาร์มนะคะเรามีน้ำนมดิบที่มีคุณภาพวันนี้เราเอาน้ำนมดิบของเรามาทำเป็นมอสซาเรลล่าชีสนะคะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันเนาะ นี่นะคะเราก็สังเกตเห็นว่านมก็จะเริ่มร้อนแล้วนะคะข้างๆเขาก็จะเริ่มมีปุดๆขึ้นมาให้เราเอานิ้วทดสอบดูนะคะให้ร้อนพอทนได้นะคะอันนี้ก็เริ่มร้อนแล้วเดี๋ยวอีกสักประมาณ สักแป๊บหนึ่งนะคะก็จะใช้ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะปิดแก๊สนะคะจะปิดแก๊สแล้วเพื่อที่จะนำน้ำส้มสายชูลงไปนะคะก่อนอื่นเลยก็ต้อง ลืมบอกไปนะคะว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างนะก็จะมีน้ำนมดิบนะคะที่เราใช้วันนี้คือ2ลิตรนะคะมีน้ำส้มสายชูนะคะก็ให้ใช้อย่างดีนะคะอันนี้ครึ่งถ้วยตวงนะคะแล้วก็เกลือป่นอีกนิดนึงนะคะหากเราต้องการให้ชีสของเรา มีรสเค็มๆนิดๆตอนนี้ น้ำนมของเราก็เริ่มเดือดพอร้อนทนได้เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สเลยนะคะ เราปิดแก๊สแล้วนะคะเราจะนำน้ำส้มสายชู เทลงไปเลยค่ะ อันนี้ครึ่งถ้วยตวงนะคะ เมื่อเราเทลงไปเราจะเห็นว่าตอนนี้นะคะนมนะคะเริ่ม แยกตัวนะเริ่มแยกตัวเราก็ใช้ ทัพพีหรือตะหลิวนะคะ คนเขาเข้ามาตรงกลาง เราไม่ต้องกวนนะคะการทำชีสจะไม่ใช้การกวนนะเราจะค่อยๆคน เขาให้มาอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะทั้ง4มุมเลย คนเขามาอยู่ตรงกลางนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะแยกตัวออกมา คนเข้ามาเลยนะคะ อย่าใช้วิธีกวนนะคะ ใช้วิธีคน เมื่อเราคนมาไว้ตรงกลางแบบนี้แล้วเดี๋ยวเรานะคะจะปิด ฝาหม้อไว้ก่อนนะ สัก 2-3 นาทีนะคะ แล้วเราจะนำชีสที่ได้นะคะ แยกออกจากน้ำเวย์นะคะ น้ำที่ได้จากการต้มชีสต้มนมนะคะ เขาเรียกว่าน้ำเวย์ เราจะแยกไว้ต่างหาก อันนี้เราจะทิ้งไว้ประมาณ 3 นาทีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะ ค่ะ ตอนนี้ก็ครบ 3 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะ ค่อยๆใช้ ทัพพีหรือไม้พายก็ได้นะคะ รวบเขามาไว้กึ่งกลางนะ รวบชีสมาไว้กึ่งกลางนะคะ ไม่ต้องคนนะคะ จริงๆขั้นตอนนี้ เราจะใช้มือก็ได้เนาะ แต่ว่าอันนี้ ขอใช้เป็นทัพพีนะคะ เดี๋ยวเราจะตักตัวชีส แยกออกมาจากน้ำเพื่อที่จะมาปั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้ตักเลย ตักยากนิดนึงเนาะ ค่อยๆตักเขาขึ้นมานะคะ เราเอามาไว้ตรงนี้ เราตักตัวชีสขึ้นมาก่อน เดี๋ยวขอตักขึ้นมาให้หมดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาปั้นชีสกัน เอาขึ้นมาให้หมดก่อน อันนี้ค่อนข้างจะตัดยากนิดนึงนะ ตะแกรงมันใหญ่เลยค่อนข้างจะตัดยากนะคะ แต่ก็ได้อยู่นะคะ ได้อยู่ โอเค ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาปั้นนะคะ มาปั้นตัวชีสให้เป็นก้อนเลยนะ ก็ใช้มือเลยนะคะ ร้อนนิดนึงนะ รวบเขาเข้าด้วยกัน ก่อนให้เป็นก้อนนะคะ คัดก่อน หลังจากที่เรานำชีสมาปั้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาลงน้ำเวที่เราตั้งไฟไว้ร้อนแล้วก็ปิดไฟนะคะ เราใส่เกลือลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ในน้ำเวเพื่อให้ชีสของเรามีรสเค็มนิดนึงนะคะ ตอนนี้เราปิดไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาก้อนชีสลงไปแช่สัก 2-3 นาทีนะคะ ตักขึ้นมาเราก็มาปั้นต่อนะคะ ปั้นชีส ปั้นไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้เขามีความเนียนนะคะ เพื่อให้ชีสเราเนียน แล้วเราก็เอาลงไปอีกรอบหนึ่งนะ พอเราเอาลงแล้วเราก็เอาขึ้นมาปั้นอีกนะคะ เพื่อให้ชีสของเรามีเนื้อที่เนียนมากขึ้น ยืดมากขึ้นนั่นเองนะคะ ปั้นไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อเราปั้นชีสได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเตรียมน้ำนะคะ น้ำเย็นจัดนะคะ ที่มีน้ำแข็งด้วยเลย เพื่อที่จะใช้ชีสที่เราได้นะคะ แช่ลงไปนั่นเองเนาะ แช่ลงไปเลยค่ะ เพื่อให้เขาเซตตัว เอาละค่ะ 3 นาทีแล้วเราก็จะได้ก้อนชีสแบบนี้นะคะ นี่ก็คือนมที่เราใช้ 2 ลิตร เราจะได้ชีสประมาณก้อนเท่านี้นั่นเองเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันนะคะว่าเราจะนำมอสซาเรลล่าชีสที่เราทำเองจากแสงจันทร์ฟาร์มของเราไปทำขนมนะคะ ให้กับเด็กๆกินนั่นเองเนาะ อันนี้ก็คือขั้นตอนง่ายๆของการทำชีสนะคะ จากน้ำนมดิบของแสงจันทร์ฟาร์มค่ะ นี่เลย